และพวกหนอนพวกอะไรมันก็ตายเราก็เห็นตายติดใบ เพลี้ยด้วยรอยดำตามก้าน ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เห็นคุณพี่สั่งตัวแมกมากับลาวาเนี่ย
ฮะ
หลังจากใช้ผสมยากำจัดแมลงแล้ว
เราฉีดไปเวลาแห้งปั๊บมันก็เคลือบทั้งใบเลยแล้วพวกหนอนพวกอะไรมันก็ตายเราก็เห็นก็เรามาดูตอนเช้าฮะตายติดใบพวกหนอนเพลี้ยด้วยรอยดำๆอ่ะรอยดำตามก้าน
ครับ ครับครับ
พวกเพลี้ยพวกอะไรเนี่ยตายก็เราฉีดไปแล้วเราเห็นผลว่ามันตาย
ครับ
ตอนเช้าเราก็มาดูฮะใช่ฉีดเดียวไม่ตาย
ถ้าเราไม่มีสารจับใบคุณพี่คิดว่ามันจะเป็นยังไงครับครับ
พอลองฉีดดูแล้วมันก็ไม่ตายฮะ
ก่อนมาใช้สารจับใบไร่ของพี่เนี่ย
นะ
มีอะไรกวนไหมฮะ
ก็มีตัวแมลงนะเราเข้ามาเนี่ยมันก็บินอยู่ตามยอดทุเรียนเนี่ยฮะ
เป็นยังไงไหมฮะ ฉีดครั้งหนึ่งอยู่ได้กี่วันฮะ
แต่ว่าพูดถึงประสิทธิภาพอ่ะมันอยู่ได้นาน
อยู่ในนานแล้ว
ก็พอเราดูจากยอดทุเรียนเนี่ย
ครับแล้ว
ถ้าตัวแมลงลงปั๊บเนี่ยเพลี้ยเพิ่มลงปั๊บเนี่ยมันจะเหลืองไปทั้งต้น
ก่อนที่พี่จะสั่งชุดนี้มาใช้ต้นทุเรียนของพี่มีสภาพเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็เหลืองอะฮะ
ต้นเหลือง
ใช่
เห็นว่าต้นเหลืองแล้ว
ใช่
สั่งมาใช้
ใบมันก็เริ่มร่วง
อ๋อใบร่วงใบเหลืองใบร่วงครับ
ใช่ใช่ ก็เนี่ยผมสั่งมาประมาณได้เดือนนะผมสั่งจากพี่แขกฮะ
สั่งได้เดือนหนึ่งครับ ครับ
ประมาณเดือนเนี่ย แล้วยอดมันสวยด้วยนะพี่โอ้ยตอนนั้นดูไม่สวยเลย <laughs> รู้ไม่ได้เลยสองรอบเอง
ที่ใส่ปุ๋ยลาวาตัวนี้นะตัวลาวานี่นะ
ใช่ ใช่ฮะประมาณสองรอบ
อ๋อแต่ใบอ่อนออกมาใบใหม่ออกมาไม่เหลืองนะ
ใช่ไม่เหลืองสวยด้วย แล้วใบมันสวยอะใบมันนะชุ่มมันดีมันแตกยอดไม้สวย ไอ้ใบเก่าอ่ะมันก็มีความเข้มข้นของผิวใบฮะทำให้ใบเขียว
ครับ ครับ
เห็นมีเพื่อนบ้านสั่งด้วยวันนั้นเป็นไงบ้างพี่เขาเอาไปใช้
เขาดีฮะดีฉีดมะปงมะปางอ่ะเขาใช้สารจับใบหมดแล้วฮะ ทีแรกเขาไม่ได้ใช้นะ พอผมใช้แล้วมันเขาเห็นน่ะผมบอกเขามา
นะ
ใช่ว่ามันใบมันชุ่มมันอะไรเขาก็ใช้ สั่งซื้อครับ
ก็สั่งตาม
เขาโอเคเขาชอบฮะเพราะว่ามันได้ผลพอสั่งดูจาก YouTube เลย
บอลที่อยู่สุพรรณอู่ทอง
ใช่ใช่ใช่ผมก็รู้ที่มะม่วงไงว่าพอวันนั้นผมไปดูเขาที่มะม่วงเพลี้ยเพิ่มตายผมก็ลองมาใช้บ้างผมเห็นใบเบยเขาสวยชุ่มมันดีไง
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ผมก็เลยซื้อลองซื้อมาใช้บ้าง
ครับ
อืม
ซื้อมาใช้แล้วก็ได้ผลดีนะ
ได้ผลดี
ก็ชื่นใจนะฮะ
ชื่นใจ
ใช่
ครับผม
ก็ต้องชื่นใจแล้วก็ดีใจนะฮะที่ว่าเราสั่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา
ครับ
ครับครับ
คือขาดไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ขาดไม่ได้ฮะ
ต้องขอบคุณพี่มากๆครับผมอันนี้อยู่ที่ไหนนะฮะ
ครับ อยู่ที่เขาพระบาทฮะหมู่6
หมู่ 6ครับผมจังหวัด
ครับ จังหวัดระยองฮะ
ระยองอำเภอเมืองนะครับ
อำเภอเมืองฮะ
อ๋อโอเค
ครับผม
ครับผมขอบพระคุณพี่มากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ